ติ๊ก ปล่อยโฮ รับขโมยเงินหนุ่มศรรามไปใช้หนี้ ติดการพนันบาคาร่า หลังจากที่หนุ่มศรรามเทพิทักษ์ได้ออกมาโพสต์ภาพใบหย่าขาดกับอดีตภรรยา ติ๊กกนิษฐรินทร์ โดยในใบหย่าได้พบว่ามีการเซ็นหย่าขาดไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ในข้อตกลง โดยคู่หย่าทั้งสองฝ่ายตกลงให้เด็กหญิงวีจิเทพิทักษ์อยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชาย เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร คู่หย่าฝ่ายชายเป็นผู้จ่ายในค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเพียงแต่ฝ่ายเดียว ทั้งนี้ยังบอกใครก็ตามที่ทำธุรกรรมทางด้านการเงินกับติ๊ก ไม่ต้องมาติดต่อผมอีกต่อไป เราเหลือแค่สถานะพ่อและแม่ของลูก ล่าสุดติ๊กกนิษฐรินทร์ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นข่าวทั้งหมด ว่าเงินในบัตร เอ ที เอ็ม จำนวนกว่า สี่แสน บาทที่หายไป และเคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้เป็นเธอที่กดออกมาใช้เอง โดยเจ้าตัวอ้างว่านำออกไปใช้หนี้ซึ่งมีการบอกและแจ้งยืมกับทางอดีตสามีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไมหนุ่มศรรามถึงต้องไปแจ้งความจนเป็นข่าวใหญ่โต ทั้งนี้ติ๊กยอมรับอีกว่าเจ้าตัวนั้นติดหนี้ทั้งค่าผ่อนรถ หนี้นอกระบบ หนี้ธุรกิจหน้ากากอนามัย รวมทั้งติดหนี้จากการเล่นพนันออนไลน์ ก่อนที่เจ้าตัวจะปล่อยโฮ พร้อมยอมรับอีกว่า ตอนนี้มีหนี้ สี่แสน บาท เพราะอยากได้ที่จำนวน สิบสี่ ไร่ ซึ่งหนี้สินนี้พี่หนุ่มเขาก็รู้หมดแล้ว ส่วนเรื่องของทอง สิบ บาทลูกสาวน้องวีจิ ตนยอมรับว่าเอาไปทั้งหมด เคยข่าวไปแล้ว สาม บาท อันนี้พี่หนุ่มรู้ ตอนนี้อีก เจ็ด บาทยังไม่ได้ขาย เพียงแค่ซ่อนไว้เท่านั้น